สวัสดีครับ ผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงตุ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงอุ้มเล็กค่ะ
สวัสดีครับพี่เลี้ยงเบิร์ดครับ
สวัสดีค่ะ พี่เลี้ยงแนนค่ะ พบกับพวกเราทั้งห้าคนในรายการนักปฏิบัติธรรมเขาคุยกัน สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค คุยกันเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะ วันนี้ซีซั่นหก อี พี หกสิบ นะคะ ความเบื่อหน่ายเป็นถีนมิทธะ
สวัสดี
ไม่ใช่การหลุดพ้นค่ะ
ค่ะวันนี้ซีซั่น
อืม อันนี้ผมว่าหัวข้อวันนี้ น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยว อืม เดี๋ยวเท้าความก่อนแล้วกันนะครับ ว่า มีหลายๆท่านนะครับ เข้าใจผิดว่าความเบื่อหน่ายเนี่ย มันคือการหลุดพ้น เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวเบื่อหน่ายเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็น นิวรณ์ตัวไหน เออ
ค่ะ
แล้วมันจะคล้ายๆกันกับอุเบกขาฌานสี่เหมือนกัน แต่มันมีความต่างกันอยู่
ค่ะ
เออ นะครับ อันนี้หลายๆท่านที่ศึกษาในทางพุทธศาสนาอะไรเงี้ยครับ ก็น่าจะเข้าใจกัน บางทีเราไปดูอย่างในพุทธประวัติของพระผู้มีพระภาคเจ้าในสมัยพุทธกาลใช่ไหมครับ ท่านก็พอเห็นพระราหุล คลอดมาเสร็จก็เกิดความเบื่อหน่ายเลย ออกผนวดเลย เบื่อหน่ายอันนั้นคือพระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้หรือหลุดพ้นนะ แต่มันเป็นนิวรณ์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ อืม นะครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะ ไปอธิบายอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวถามก่อน มีไหมครับ พี่เลี้ยง มีไหมครับ แชท ท่านอื่นเคยเบื่อหน่ายไหม
อืม บ่อยค่ะ
ค่ะ
เออ
<laughs>
เบื่อแล้วมันมีสภาวะจิตเป็นไงบ้างครับ
อืมอืม
เบื่อเซ็ง
หดหู่
หดหู่
ถอย
โอ้โหท้อถอย อยากทำอะไรไหม
ไม่อยากทำอะไร
ไม่อยาก
ไม่อยากทำอะไรเลยเฉยๆ
อยากพัก
อยากนิ่งๆ
ค่ะแยก
ไม่อะไรเลย ถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่แบบ แล้วก็ถามว่าตอนที่เบื่อหน่ายอะ อยากจะเข้าใจอะไรไหม
ไม่เลยค่ะ
ไม่
ไม่เลย ถูกต้องไหม ไม่ได้อยากจะเข้าใจอะไรเลย
ค่ะ
คือแทบจะไม่รับรู้อะไรเลย มันจะคล้ายๆกับอุเบกขานะ
อืม
ใช่ไหม มันจะคล้ายๆอารมณ์อุเบกขา
ค่ะ
แต่เป็นไงครับ ไอ้ตัวถีนมิทธะอันเนี้ย
ไม่รู้
ใช่ คือมันไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรต่อ แล้วมันจะไปยังไง ถูกต้องไหม มันมีแต่มันจะดาวลงเรื่อยๆ
ค่ะ
เรื่อยๆ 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 ถ้าเราไม่รีบกู้มันนะ มันจะดาวจนแบบ ไม่เอาอะไรแล้ว ถูกต้องไหม จนแบบไปก่อปัญหามาสักปัญหาหนึ่งแล้วแบบ
ค่ะ
อ้าว อุ้ย ปัญหาเกิดแล้ว อุ้ย ไม่ได้แล้ว เราเป็นอย่างนี้มันจะแย่ลง แย่ลง ถูกต้องไหม
ค่ะ
แต่มันต่างจากอุเบกขา อุเบกขาปุ๊บมันล็อกไว้อยู่อย่างนั้น พอเหตุการณ์ที่เป็นอกุศลผ่านไปได้เสร็จปุ๊บเป็นไงครับ เขาคลายแล้วเขากลับไปแก้ต่อ
กลับมา
เออ จิตมันเป็นกุศลต่างกัน
ค่ะ
มันไม่เหมือนกันนะ อืม
ค่ะ
คราวนี้หลายๆท่านเนี่ยเข้าใจผิดว่าเบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายเนี่ยจะเป็นชนวนทำให้หลุดพ้น อันนี้ก็ไม่จริงเสมอไปนะ สำหรับคนทั่วๆไปอ่ะเบื่อหน่ายเสร็จแล้วมันจะแย่ลงเขาเรียกว่าจิตมันไหลลงไปเรื่อยๆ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 แย่ลงไปอีกถูกต้องไหม เบื่อปุ๊บขี้เกียจไม่ทำอะไรแล้วคราวนี้ก็ไปกันใหญ่เลย
ค่ะ
อืม แต่สำหรับคนที่เขาฝึกมาแล้วเขารู้ว่าอ๋อตัวตัวเบื่อหน่ายมันเป็นถีนมิทธะมันเป็นนิวรณ์ใช่ไหมครับ เออเขารู้ว่าเขาจะต้องแก้ไขยังไง แล้วเขาจะต้องสลัดออกมันได้ยังไงถูกต้องไหม คราวนี้ตอนที่เรามีความเบื่อหน่ายเป็นไงครับ
ค่ะใช่
สภาพจิตมันเป็นไงครับ
อืม ก็เหมือนจิตตกไหมคะ
มันไม่เอาอะไรเลยมันไม่รับรู้อะไรเลยถูกต้องไหมมันไม่อยากขยับมันไม่ขยันเอาพูดง่ายๆมันขี้เกียจอะ
ใช่
มันอยากจะอยู่นิ่งๆปล่อยมันเปื่อยๆไปเรื่อยๆไม่รู้สิ้นสุดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ถูกต้องไหม เออแล้วก็
ค่ะ
ใครอย่ามาสะกิดฉัน ฉันไม่รับฉันไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้น ฉันเซ็ง <laughs> ถูกต้องไหม บางคนก็เบื่อปุ๊บมีถ้าจริตนิสัยเป็นฟุ้งซ่านอยู่แล้วก็จะมีความคิดอยู่ข้างในไป ฉันก็จะอยู่ของฉันอยู่อย่างนี้ถูกต้องไหมบางคนเบื่อหน่ายปุ๊บไม่คิดก็มี ประเภทไม่ใช่จริตนิสัยฟุ้งซ่านจริตนิสัยถีนมิทธะก็เป็นไงครับ ลมยางอ่อน
ลอย
หมดแรงไม่ทำอะไรละขอนั่งนิ่งๆนั่งโง่ๆอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ค่ะใช่
<laughs> อ่ะแชทเป็นไหมครับ แชทบอกบ่อยมากเลยถูกต้องไหม
ค่ะ
สมมุติถ้าเบื่อหน่ายเนี่ยเขาเป็นอย่างที่คนทั่วๆไปเขาเข้าใจผิดว่าเอ้ยเบื่อหน่ายเนี่ยมันจะทำให้เราบรรลุเป็นอะไรจิตหลุดพ้นอะไรสักอย่างจริงๆจิตจิตมันไม่ได้หลุดพ้นนะ ใช่ไหมสมมุติถ้ามันเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้นโอ้อย่างนี้ก็แบบ โอ้ถ้าเราเบื่อบ่อยๆอย่างนี้เราก็ บรรลุไปนานแล้ว ใช่ไหมครับอืมนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าถีนมิทธะเนี่ยมันมีตัวไหนบ้าง ในนิวรณ์ห้าใช่ไหมถีนมิทธะมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
หดหู่
หดหู่
ถูก
มีลมณ์อะไรบ้าง
ท้อถอย
ท้อถอย
อ่า
ง่วงเหงาหาวนอน
เบื่อ
อ่า
เหงาหาวนอน
เบื่อหน่ายก็ได้ใช่ไหม
เนี่ย
ค่ะ
ขี้เกียจได้ไหม
ค่ะ
ได้
ใช่ค่ะ
ได้
ใช่ไหมมันก็รวมอยู่ในนั้นอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะนั้นมันเป็นอารมณ์อกุศลถูกต้องไหม
ค่ะ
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 ยิ่งถ้าเราไป เจอเหตุการณ์อะไรมาสักเหตุการณ์หนึ่งแล้วมันกระทบจิตแล้วแบบเออมันมันไม่มีแรงจะสู้แล้วมันไม่อยากจะทำอะไรแล้ว นะครับเออมันก็จะเกิดสภาวะเบื่อหน่ายแบบนี้ได้ถูกต้องไหม เซ็งอันเดียวกันไหมเซ็ง
ค่ะ อันเดียวกัน
เออเซ็งก็อันเดียวกันใช่ไหมครับ คราวนี้ ลักษณะของอารมณ์เบื่อหน่ายเนี่ยมันคล้ายๆกันกับอุเบกขาฌานสี่เลยใช่ไหม แต่มันต่างกันตรงไหนครับ
ค่ะใช่
อันหนึ่งจิตเป็นกุศลอันหนึ่งจิตไม่เป็นอกุศลถูกต้องไหม
ค่ะ
เออแต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะแต่ว่ามันจะคล้ายๆกันนะบางคนเข้าไปแล้วถูกหลอกก็มีนะไปเบื่อหน่ายแล้วไปอยู่ข้างในแล้วคิดว่านั่นคืออุเบกขา จริงๆแล้วถ้าเป็นลักษณะของอุเบกขาเนี่ยมันจะแน่นมันจะกระชับกว่ามันจะแบบ เหมือนเราเอาอะไรมาล้อมไว้รอบตัวหรือเอาเอาเอาง่ายๆครับสมมุตินะ เอาผ้าก๊อซมาพันพันรอบตัวเป็นมัมมี่อ่ะมันจะแน่นตึก ล็อกไว้แล้วแบบไม่ขยับไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น แต่จิตมันเป็นกุศลอยู่นะ มันไม่ได้ดาวแบบเออไม่ไหวแล้วปวดเปีย ลมอ้อ ลมอ่อน ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคนที่เคยทำฌานสี่ได้แล้วจะรู้ว่าสองอย่างเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
แต่ถ้าเราคลายจากฌานสี่ออกมาเป็นไงครับ เราสามารถที่จะทำอะไรต่อไปก็ได้ถูกต้องไหม ทำได้ตามปกติเลยถูกต้องไหมจิตผ่องใสด้วยใช่ปะจิตดีด้วยเป็นกุศลด้วยแต่ถ้า
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ความเบื่อหน่ายเนี่ยมันต่างกันตรงที่มันคลายไม่ได้ มันคลาย
ค่ะ
ใช่
ยากถูกต้องไหมมันไม่อยากจะออกจากมุมเลย
ค่ะ
สมมุติถ้าขึ้นเวทีมวยก็ อยู่ตรงมุมนั้นก็ซุกอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนละ
ค่ะ
มันต่างกันตรงตรงนี้ที่แบบมันคือมันไม่อยากจะออกไปไหนมันไม่อยากจะทำอะไรมันหมดกำลังใจถูกต้องไหม นะครับ
ค่ะ
คราวนี้ถ้าเรารู้ว่า อ่ะคราวนี้เราเห็นความแตกต่างใช่ไหมว่าเบื่อหน่ายเนี่ยมันไม่ได้ใช่ตัวหลุดพ้นละ แล้วเบื่อหน่ายมันก็ไม่ใช่ฌานสี่ด้วยอุเบกขา
ค่ะ
นะครับแล้วมันก็ไม่ใช่เอกคตาอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งในที่นั้นท่านบอกว่าเอกคตาเนี่ยต้องเป็นกุศลเท่านั้นนะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอกุศลแล้วเป็นไงครับควรเจริญหรือไม่ควร
ไม่ควรเจริญ
ควรค่ะ
อืม ใช่ไหมมันยิ่งจะดาวลงดาวลงดาวลงไปเรื่อยๆ อันนี้ถ้า สิ่งที่ตรงกันข้ามกับอารมณ์เบื่อหน่ายคืออะไร เออเราเออเออเราจะแก้ไขยังไง
ร่าเริงไหมคะ ร่าเริง
ดีด
เบื่อหน่ายตรงกันข้ามกันกับ มันจะเขาเรียกมันฮึกเหิมมันไม่มีฮึกเหิมใช่ไหม ตรงกันข้ามก็คือฮึกเหิม
ค่ะ
ตั้งมั่น หรือมีเป้าหมายในชีวิตถูกต้องไหม
ค่ะ
เออ ฮึด
ค่ะ
เออเราฮึดที่เราจะสู้ได้ฮึดที่เราจะเดินต่อได้ถูกต้องไหมแต่นี่มันหรือมันขยันก็ได้อะขยันก็ได้
อืม
เบื่อหน่ายปุ๊บมันจะขี้เกียจเข้าโหมดขี้เกียจทันทีเลย
ค่ะ
มีไหมครับน้ำไม่อาบแชท มีใครไหมเบื่อวันนี้ทำงานเหนื่อยน้ำไม่อาบนอนเลย ผมเก็บไว้ก่อน <laughs> ผมผม
ฝากไว้ใช่ไหมคะ
<laughs> นอกจากอารมณ์ที่เป็น ฝั่งตรงกันข้ามที่เป็นกุศลและอย่างฮึกเหิม ตั้งเป้าหมายในชีวิตทำตัวให้สดชื่นกระฉับกระเฉงอย่างเงี้ยหรือในกลุ่มเราก็ใช้เทคนิคนะครับกำสติมันแน่นขึ้น คือให้มันมีสติถูกต้องไหมไอ้
ค่ะ
ตัวเบื่อหน่ายเนี่ยสติมันจะขาด ใช่ป่ะคือสติมันจะอ่อนกำลังแต่ตัวอุเบกขาสติมันเต็มร้อย มันต่างกันตรงนี้ด้วยนะใช่ไหมอืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ถ้านอกจากอารมณ์ใจที่เราจะใช้ในการทำให้เบื่อหน่ายมันหายไปละถีนมิทธะตัวนี้มันหายไปนอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมครับทางโลกเราใช้อย่างอื่นได้อีกไหม ตัวที่จะดึงสติกลับมาได้
อาบน้ำ ดื่มน้ำเย็น
เออ อาบน้ำก็ได้ใช่ไหมดื่มน้ำเย็น มีอะไรบ้างเครื่องดื่มชูกำลังได้ไหม
ค่ะ
ใช่
อืม
ก็ได้ได้นะครับได้นะอ่ะขอนอกเรื่องนิดนึงคุณรู้ไหมครับว่าในเครื่องเครื่องดื่มชูกำลังอ่ะ
ใช่
อ่าถ้าเราดื่มเนี่ยมันจะหวานหวานใช่ไหมมันจะมีรสชาติหวานหวานใช่ไหมครับคุณทราบไหมครับว่าไอ้หวานหวานอันนั้นน่ะ
ค่ะ
มันคือน้ำตาลชนิดหนึ่ง
ฟรุกฟรุกโตส
ในใน อ่าในน้ำตาลเนี่ยครับมันจะมีน้ำตาลอยู่สองประเภทด้วยกันก็คือหนึ่งน้ำตาลที่เป็นประเภทโมเลกุลเดียวกับน้ำตาลที่เป็นโมเลกุลคู่ใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้
ค่ะ
ไอ้น้ำตาลประเภทที่พวกกลูโคสอะไรพวกนี้ครับ พอเราดื่มไปแล้วมันจะเป็นประเภทโมเลกุลเดียวพอดื่มไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสามารถซึมเข้ากระแสเลือดได้ทันทีคือ เครื่องดื่มประเภทนี้พร้อมใช้งานทันที
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่อยากดื่มมันหวานไปอ่ะคุณไปร้านขายยาแล้วคุณก็ไปซื้อกลูโคสเขาจะมีกลูโคสเป็นกระป๋องขายใช่ไหม เออคุณก็เอากลูโคสนั้นน่ะ
ค่ะ
เอามาชงน้ำดื่มก็ได้ หรือมีอยู่ในน้ำตาลอะไรครับ ทำเบเกอรี่ ขาวๆขาวๆที่โรยอยู่
ไอไอซิ่งเงี้ยนะ
อ่าไอซิ่งเนี่ยก็คือกูโคสอันเดียวกันนั่นแหละ อืม นะครับ อืมถ้า เราก็สามารถใช้แบบนี้ได้ แต่ถ้าไม่มีใช้อะไรได้บ้างครับ ง่ายๆเลย ลูกอมได้ไหม เคย
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะอืม
เคยสมัยเรียนรอดอ รู้ว่าต้องไปเขาชนไก่เป็นไงครับ ผมมาพกลูกอมไป เพราะมันเหนื่อยใช่ไหม เอออมลูกอมแล้วมันสดชื่นใช่ไหมเออเราก็แจกเพื่อนบ้างได้ด้วยเออ
ค่ะ
อืมอันอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้ร่างกายมันกระชุ่มกระชวยได้ถูกต้องไหม นอกนอกจากนี้ทำอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
ค่ะ
นอกจากดื่มเครื่องดื่มชูกำลังละ กลูโคส
อืม ก็มีเขาเดินออกกำลังกาย ให้กระปรี้กระเปร่า
ก็ก็ได้ใช่ไหมหรือ
ได้
เราก็พาตัวเองไปเปลี่ยน location บ้างให้มันแปลกหูแปลกตาบ้างมันก็ทำอืมนะเออมันมีอะไรที่แบบแปลกหูแปลกตาบ้างเงี้ยใช่ไหมเออ
ค่ะ
ปีนเข้าไปข้างบ้านได้ไหม เออ
โห
บ้าน <laughs> แปลกหูแปลกตาเลย
ไม่ได้
<laughs> อืม อ่ะอย่างอื่นมีอีกไหมครับ อาบน้ำ ถ้าอะอย่างบ้านเราอากาศร้อนก็อาบน้ำน้ำเย็นๆก็ช่วยได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าต่างประเทศที่อากาศหนาวๆก็น้ำอุ่น ก็ได้ใช่ไหมเออแช่น้ำอุ่นก็ทำให้สดชื่นได้ ทำอะไรได้อีก บางคน ชอบฟังเสียง เปิดเพลงที่เราชอบก็ได้ถูกต้องไหมแต่ว่าเอาเพลงที่มันเร็วๆหน่อยนะเออที่เพลงที่แบบมันแบบไม่ใช่เปิดมาก็ แม่ก็ตายพ่อก็จนอะไรเงี้ยโอ้โหชีวิตรันทดไปกันใหญ่เลยนะคราวนี้ นะครับ อ่ะคราวนี้ อันนี้ผมก็มีไกด์ไกด์แนวทางมาอ่ะแต่ละท่านพอเราเบื่อหน่ายใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหากันบ้าง มีใครบ้างไหมทะเลาะอาทิตย์เบื้องหลัง ไม่ไหวละ เบื่อ มาชวนมามาหน่อยดีกว่ามาแล้วจะได้แบบกระชุ่มกระชวยมีไหมครับ คุณเบิร์ตเคยไหมครับคุณเบิร์ต
เออ
<laughs>
<laughs>
<laughs> สายหน้านี่ อ๋อสัปดาห์ละหลายครั้ง
ไม่ค่ะไม่ทำ
<laughs>
เออ
ชวนกันออกไปข้างนอกดีกว่า
อ๋อ
<laughs>
เบื่อหน่ายวิดพื้นมีไหมครับเบื่อหน่าย อ่ะไหนทำอะไรกันบ้างครับอ่ะอ่ะถ้าถ้ามันเบื่อทำไงดี
พี่เล็กชอบไปหาของอร่อยกิน
เออก็ได้ใช่ไหมเออ
อืม ง่ายสุดแล้วมันจะอารมณ์ดี
ของไอติม
อะไรอย่างนั้นนะคะ
บิงซูน้ำแข็งใสเออของหวานหวานใช่ไหมเย็นเย็นหวานหวานเย็นเย็นๆช่วยได้เออ
ของหวาน ขนม
อ่ะ
ใช่ค่ะ
มีวิธีไหนอีกครับอ่ะเผื่อท่านอื่นจะได้นำไปใช้กันได้บ้าง
<clears throat> <clears throat> หา consult ไปคุยกับพวกพี่เลี้ยง
อืม เอาว่าขายดีเลยคราวนี้ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงทำไงดี เด็กในสังกัดได้ไหมหาหาเรื่องคุย
<laughs>
ไม่เป็นไรอะต้องแบบ ต้องเอาตัวเองออกไปจากสถานที่นั้นก่อนนะคะคือให้มันแบบ ให้มันเขาเรียกอะไรทำอะไรก็ได้ให้ร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าสดชื่นอะ
อืม
เช่นแบบไปหาของอร่อยกินหรือว่าทำอะไรให้ร่างกายมันสดชื่นเช่นอาบน้ำหรือ เจอของเย็นของที่ทำให้ร่างกายมันรู้สึกคูลดาวน์อะไรเงี้ยหรือไปช้อปปิ้งก็ได้
อืม อืม
หรือเอ่อไปออกกำลังกายหรือทำสิ่งชอบปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
สิ่งที่เราชอบชอบนะอืม
ใช่ใช่คือย้ายย้าย
ตัวเองไปก่อน
ย้าย
อาจจะเล่นดนตรี
ตัว ใช่ใช่เหมือนแบบตอนนี้เราไปอยู่มุมมืดอะก็ย้ายไปอยู่อีกมุมหนึ่งที่มันแบบมีของ
อืม
ใช่
อื่นให้มันหันเหไปโฟกัสให้มากกว่าอย่างเงี้ยนะคะ
ไปทำสวยได้ไหม เข้าร้าน
ก็ได้
สระ
ใช่
ได้นะความ
ผม
นะ
ใช่ใช่
อืม อะไรก็ได้ที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะอืม
ผม อืม ผมเนี่ยชอบเลยสระผมเพราะ ทุกครั้งที่สระแล้วมันจะตื่นถูกต้องไหม
อืม ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
นั่นแหละที่เห็นผมน้อยๆนี่ไม่ใช่นะนั่นแหละไม่ใช่สระจนผมไม่เหลือนะ
<laughs>
อืมทำอะไรก็ได้ถูกต้องไหมเออหรือเอาตัวเราย้ายไปเปลี่ยน
ค่ะ
location เปลี่ยนสถานที่บ้างก็ได้ใช่ไหม เออไปที่ที่มันแปลกตามันเออเออมันมีอะไรที่แบบน่าสงสัยหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
เออมีอะไรน่าสนใจก็ได้อืม
ค่ะใช่ค่ะ
ไปออกกำลังกายได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้
อืม ฟิตอัพเตะฟุตบอลทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเออ
ค่ะ
ไปเล่นดนตรีค่ะ <laughs> เสพอะไรทั้งเสียง
อืม อ่ะมีวิธีอื่นอีกไหมครับท่านอื่น อ๋อมีมีแชทบอกฟังเพลงและเต้น
ไม่ได้
อืมเออก็ได้นะก็ได้ใช่ไหมอืม
อืม
ก็เบื่อหน่ายก็ ก็พยายามอยู่ห่างๆพวกยาเสพติดนิดนึงแล้วกันสุราอะไรพวกนี้นะเพราะอันนั้นนะ ยิ่งบางคนแล้วเนี่ยเอ่อคนทั่วๆไปส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอเบื่อหน่ายปุ๊บก็จะวิ่งเข้าไปหาสุรากัน หายาเสพติดกันใช่ไหมอันนั้นน่ะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะยิ่งเติมหนักเข้าไปอีกถูกต้องไหม
ยิ่งให้แย่
แทนที่จะดาวลงแล้วคราวนี้ดาวหนักขึ้นไปเรื่อยๆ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 นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณต้องหาอะไรที่มันทำให้สติมันเกิดขึ้นดมยาดมก็ได้ ใช่ไหมอืมอะไร
ใช่
ใช่
เย็นๆใช่ป่ะ ดมยาดมไม่ได้ก็เอานี่ก็ได้ครับยาหม่องป้ายตาก็ได้ กินพริกก็ได้เอามาพริก
อืมกินของเผ็ดได้
โอ้เผ็ดเออกินของเผ็ดของเปรี้ยวก็ได้ถูกต้องไหม
ค่ะ
อ่าตื่นเลยใช่ป่ะ
อืม
พูดง่ายๆเหมือนเสพอะไรทางทวารต่างๆไหมคะ
ใช่
หรือว่า
เสพทางทวารทั้งห้าแล้วแต่คุณชอบทวารไหนถูกต้องไหม
ให้มันตื่นขึ้นมา
ใครแบบ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเบื่อหน่ายมันเมื่อยมันเบื่อมันเมื่อยไปนวดไปสปาก็ได้ไปสัมผัสทางกายอะไรก็ได้ถูกต้องไหม เออรู้สึกแบบโอ้ยโดนเขาบีบแล้วแบบ
ค่ะ
อืมสะใจเงี้ยมันตื่นเงี้ยอะไรก็มีใช่ไหมเออ หรือบางคนชอบ สวยๆงามๆ ก็ใช้ตาดู บางคนทวารหูก็ใช่ไหมเออก็พอๆไป เออ
ค่ะ
ทวารลิ้นทวารจมูกก็อืมก็ก็เสพไปเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่
มีบางคนแบบนี้ก็มีนะ เขาเบื่อเบื่อเบื่อหน่ายร่างกายอยากปะทะ
<chuckles> ต่อยต่อยมวยเหรอครับ
เออเขาก็ไปเข้ายิมเลยถูกต้องไหมอ่าก็ ใช่ไหมมาขอหน่อยขอหน่อยโดนสักสองสามทีอืมชื่นใจกลับบ้านได้ละนอนหลับ แชทบอกกินหมูกระทะ อืม
ของอร่อยกิน
หมูกระทะเยียวยาได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมทวารทั้งห้านะครับ อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านอื่น
ค่ะใช่ อืม ก็ทำงานก็เรียกว่าทำงานอดิเรกที่ที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟังเพลงไปทำงานอดิเรกอย่างตุ๊กก็จะชอบพับเหรียญพับเขาเรียกว่านะพับอ่างานบวช
อืม อืม
อ่าพับเหรียญงานบวชอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีสมาธิในตรงนั้นด้วย
อืม
มันจะทำให้ตื่นด้วยไม่ไม่ง่วงไม่อะไรเงี้ยมันไปได้เรื่อย
ก็ ฝากไว้กันนะครับก็ถ้าเบื่อหน่ายปุ๊บเนี่ยพยายามอย่าจมกับสิ่งที่เราทำให้เราเบื่อหน่ายหรือสิ่งอะไรที่มันสะกิดแล้วทำให้มันแย่ลงถูกต้องไหมอย่างเช่นเราอาจจะต้องทำงานลูปเดิมๆเดิมๆแล้วแบบ
ๆค่ะ
เออคุณคุณเอาตัวออกจากตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วคุณก็ไปเบรกก่อนใช่ไหม
อืม
พักให้เต็มที่เสร็จแล้วเออเราค่อยมาดูใหม่ก็ได้ใช่ป่ะพอสติมันมาปุ๊บเออเดี๋ยวเราค่อยมาดูอุ้ยเกือบไปแล้วใช่ไหม นะครับ บางคนก็เบื่อแล้วก็พยายามจะวนทำอันนั้นฝืนทำอันนั้นโอ้โหยิ่งฝืนคราวนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ไหม เออ
อืม
ใช่
เบรกก่อนก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับอ่ะมีท่านใดจะเพิ่มเติมไหมครับ
ก็จริงๆถ้าระลึกอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้ก็ลองระลึกดูก็ได้ค่ะ
อืม
อืม
เผื่อไม่ต้องพึ่งอะไรทางโลก
อืมมันก็มีทำได้หลายวิธีใช่ไหมเออทำได้ทางกาย
ค่ะ
ทำได้ตามทวารทั้งห้าหรือถ้าใครสลัดได้ภายในใจก็ดี เอออันนี้ก็ง่ายหน่อยไม่ต้องอาศัย อุปกรณ์ทางโลกนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ผิดนะครับจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ
ค่ะ
โอเคก็ฝากไว้อ่ะ น่าจะสมควรแก่เวลาละเชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนะคะ วันนี้หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขบัญชี คิว อาร์ Code YouTube Member YouTube Bank สำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ